นอกจากนี้กระทะนี้ยังมาพร้อมกับ ห้า วิธีการใช้ที่น่าทึ่งช่วยให้คุณสามารถสร้างอาหารในครัวอย่างเต็มที่ ชั้นเคลือบไม่ติด กระทะนี้มาพร้อมกับชั้นเคลือบไม่ติดที่ทนความร้อนสูงช่วยให้คุณสามารถทำอาหารได้อย่างง่ายดายไม่ต้องกังวลว่าอาหารจะติดที่ก้นกระทะทำให้ประสบการณ์การทำอาหารของคุณเป็นที่พอใจมากขึ้น หลากหลายฟังก์ชัน กระทะนี้ไม่เพียงแค่เป็นกระทะธรรมดาแต่ยังมีฟังก์ชันในการนึ่ง ต้ม ผัด ย่าง ปิ้ง อบและหม้อไฟเป็นที่เหมาะสำหรับการใช้งานหลากหลายในครัวและช่วยประหยัดพื้นที่ในครัวของคุณ เหมาะสำหรับทุกชนิดอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อปลา เนื้อวัว ผักหรือวัตถุดิบชนิดอื่นกระทะนี้ก็สามารถจัดการได้ง่ายช่วยให้คุณสามารถทำอาหารอร่อยหลากหลายอย่างได้อย่างง่ายดาย ที่ต้องมีในบ้าน กระทะนี้เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีในครัวของคุณความหลากหลายในการใช้งานและความสะดวกสบายของมันจะเป็นเพื่อนแท้ในกระบวนการทำอาหารของคุณทำให้ครอบครัวและเพื่อนๆคนใกล้ชิดของคุณกล่าวชมความเก่งกาจในการทำอาหารของคุณอย่างไม่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารในชีวิตประจำวันหรือเตรียมการในโอกาสพิเศษกระทะนี้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบให้คุณสนุกสนานกับศิลปะการทำอาหารมาเป็นเชฟเสมอกันเถอะ